ยาเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืน
ครบปะ
ไม่พี่เอาแค่สไนสี่นะเมื่อวานไม่มีสไนสี่เล่น เมื่อวานเล่น2-4กับ ยาขาดไปประมาณ7ช่อง
เฮ้ยเดี๋ยวเหลา
ซื้อกดไปแล้ว กดมากเลยว่า
ตะวันถึกจังวะ
ไอ้เหี้ยโดนแต่กระพริบแม่งกูยังไม่ได้ดันเลย
ลอง
เขาไปดูแล้วนะ
ไอ้สัตว์ติดลบมา
เฮ้ยบรรลือกดแล้วว่า
ไม่ได้ยิงอิดเลยกู
เมื่อก่อนนี้
ใครรัดกูวะเอาสายเขาไม่มีใครดูเลยเว้ยเนย
จันทาเลิกเล่นหมดแล้วมั้งจันทา
ถ้าทาไปเล่นเติมเพื่อนหมดอ่ะ บิ๊กโบ เห็นยังเล่นอยู่เลย
ตาย
บอกว่ารูปแขนมันสวยเลย
เหมือนวัดเทพอะนะ
เมื่อก่อนพวกกัน แตกกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ผมว่าสวยกว่าวัดเทพอีก
ใครเอาหัวมาให้กูว่ากูจะรียังไงเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ลีทำไมอ่ะ
โอ้ยแต่พี่ตัวต้องรีแล้ว
<laughs>
เสาไกลโง่ๆมาเลย
เสาไกล ยังไม่ขึ้น
ขวา
เราจะขึ้นเสาไกล
คิวจังไวะเฮียง่ายเกินไปเปล่า
ลิงจะลิงอะ โดดแล้ว
โอ้ไม่มีหัวสุด
อะไรวะอยู่ไหนวะ
ผมเล่นมาโค 30อ่ะนะ เล่นมาโค20อ่ะนะ
เยซีมา โคตรไกล เล่นแต่หลังเขื่อนนะถ้ามันมากับเพื่อนมันนะ
บริการลิดไม่เอาเลย
ตาแรกยังไม่ได้บอกเลยผม
คำอ้างของคนกระจอก ไอ้บอกนี้ยังไม่ได้วงวอร์มอ่ะนั่นแหละคำอ้างของกระจอก แค่หนึ่งกับพี่พีว่ะยิงให้ยับเลย
เฮ้ยตายเข้าแล้ว
โอ้ยิงไม่ตาย
ตายตายตาย
ตอนนั้นชนะผมแค่2ตัวเอง
อะไร
ที่1-1อ่ะ5-3อ่ะ
โถมึงเน้นโกงเข้าตายไอ้เวร
<laughs>
กูวิ่งเข้าตายอย่างเดียวเลย
เอาก็มันจะตายอยู่แล้วอะ มันตกมั้งมันเดินตกเองจะขึ้น
ไปเว้ย
เอาหัวเด้ง ขวัญหมอกขวัญหมอกได้หัว
ไปไหนอะพี่ตู้อะ
User disconnected from your channel.
ออกดิสออกทุกอย่างเลย
เน็ตหลุดแล้ว
หัวร้อน
ใส่เน็ตไปแล้ว
เมียตามแล้ว
เออ
อย่าให้มันขึ้นเสาไกลด้วยเดี๋ยวเล่นยาก สกอร์ห่างอยู่
ดูขวาผมแล้วนะ ไม่ต้องดูแล้วซ้ายหา ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
โอ้โหลูกหมดว่ะ
ไหนวะตายแล้ว
โอ้โหไม่มีหัวสูตรแต่ยิงหัวได้
โอ้ยซ้ายเข้า
ไม่มี
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายไม่เข้าซ้ายอยู่ซ้าย
เฮ้ยมันเล่นแก๊สกันหน้ากูยิงไม่ออกเนี่ย
โอ้ยตีทำไมมันอึดจังวะสองนัดเลยนะพี่เจอผมนัดเดียวตายแล้ว
เออ
ออกขวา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 
โอ้ยตะวัน
ในช็อตเอางานวะ
โหสมิธกูไม่เอาอะไรเลย
ตาแรกที่ใจเย็นเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นเสาไกลตาย โอ้โหฉลับเอาจัด ที่จะนำกูแล้วฉลับจะนำ
ถ่ายหมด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  ถ่ายบ้านหมดถ่ายบ้านหมด
โอ้ไม่เดียว
จะตายจะตายมีตัวนึงจะตาย
ไหวยืนอยู่บ้านเดียว
โอ้ไหนช็อตล้อหลังกูอีกแล้ว หลังหักอีกแล้วกู พี่คาริสจะติดลบไป ยุงชุมจัง
ยืนรออยู่บ้านแล้ว
แต่ผมบุกเองผมต้องแบบสายไถ่ผมอะ
พี่ก็เล่นลึกๆดิพี่เบส
แต่ก็ตาย แต่ก็จะตายอยู่อย่างนั้นแหละ
พี่ไม่มีหัวสุดเลยไม่มีหัวสุดสักอย่างเลย
เล่นลึกๆเล่นลึก
โอ้ยตายตายตาย
ยิงโอ้โหเลยพี่ยิงมันไม่ตายเลย คือตอนนี้พี่ไม่มีหัวสูตรอะไรเลย
เฮ้ยลึกๆเลย
พี่รอเลยรออยู่บ้านแล้ว แบงค์พี่บอกให้แบงค์รีบไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนแล้ว
ยุงชุมจังเล่นใต้บ้าน
โอ้การลิกยิงไม่โดน
เฮ้ยระวังซ้ายเข้า ตะวันซ้าย
ดูดิ 23 23แล้วตายโคตรเยอะ
เอ้า แซงแฉลบเฉยอะไรวะเนี่ย
ขวาตาย ซ้ายซ้ายซ้าย อุ้ยยังมีแคนจมยังมีคนเล่นอยู่เหรอเนี่ย
User entered your channel.
เยอะแยะ เต้ยมาแล้วว่ะเยตัวแบกกูมาแล้วว่ะ
เฮ้ยคุยอะไรวะ
โอ้ไอ มาเปิดตัวเหมือนเดิมเลยเปิดมามันต้องเป่าไม้ก่อนคนเนี้ย
โง่
แต่ไหนแต่ไรเออใช่ใช่ใช่
จะลื่นไหลไงตอนเล่น
แต่ไหนแต่ไหนแต่ไรแล้วเข้ามาปุ๊บเป่าไม้ตลอดเลย แล้วตอนจะออกก็เป่าไม้นะตอนจะออกดิสอะ
โอ้โห สายเข้าสองตัว หน้าบ้านเนียนหน้าบ้านเนียนตัวนึง
ตายในบ้านตายขวาขวา
ถามนายคนแล้วนะ
ไม่มี
ขวาแบบ เฮ้ยอะไรวะ
กลาง
เอาไม่ดูกันเลย
ซ้าย เข้าซ้ายเข้า
ตาย
โอ้ยนี่กระเป๋าจังเลย
ลิงลิงลิง
เฮ้ยสมิธจะแซงแล้วอ่ะ
แน่นอน ไทยแลนด์กันอย่างเงี้ยแหละ
จะแซงกูแล้วอ่ะแต่ตายเยอะกว่ากูอีกอะไม่ไหวเลย
พี่พีเล่นเหรอ
โอ้ดันเว้ย
พี่พีเล่นแน่เลย สมิธพี่พีส่ง
ก็สมิธพีไง
ก็ใช่อ่ะ ก็สมิธที่พีอ่ะ
กูก็บอกตั้งแต่ว่าแล้วว่าพี่พีเชื่อกู
อะไร
แล้วมัน
ตอแหลไงตอแหลโน้นหนึ่งอะ
กูบอกแล้วโง่ๆอ่ะแว็บดูลิงอ่ะมีคนเดียว
อะไรนะ ขวาออก
บอกแล้วโง่ๆมีคนเดียวแหละแว็บดูลิงอ่ะ
โอ้ยเสาไกล
เยสมิธแซงกูแล้วอ่ะ
กล้าแบก
เฮ้ย
สมิธแซงกูแล้วอ่ะ
นะ
ไอ้ควันหมอกจะติดลบเฉยเลย
พี่เบียร์เหรอ
อย่างเงี้ยแหละ
ฮะ
พี่เบียร์เหรอ
ว่าไงเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เบียร์สวัสดี
อ่ะ เฮ้ยขวาเนียนนะ
เอ้ยฉลาดไปเลย
โอ้มีใครไม่ตายเลยเว้ยหัวร้อนแล้วว่า
แรกไอ
ไออาร์ตเนี่ย
อาร์ตเออ
ไก่เล่น
เออ ทำไมให้ไก่เล่นวะ
อะไรใกล้อะไร
ไข่ให้ไก่เล่นวะคนดีๆมีให้เล่นไม่เล่น ให้ไก่สิ่งเฉย
ตาแรกก็แบกเฉย
มาเว้ย เขาหัวคืนดิ
เออเรื่อง
เฮ้ยยังเต็ม
ขอกินข้าว